รักทุกคน Bonjour 皆さん สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วย ขณะนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มกับจะครึ่ง ซึ่งนั่นก็คือ 5 ทุ่ม 29 นาทีของวันเสาร์ที่ 21 ตุลาคม หลายๆท่านก็คงจะทราบกันดี แต่ก่อนอื่น ถ้าถามว่าทำไมเสียงแปลกๆ นี่เป็นการอัดเสียงจากไมโครโฟน ซึ่งแน่นอนเสียงมันจะแปลกๆ หรือเสียงอาจจะไม่ดีเท่าที่ควร แต่ว่าอยากให้ทุกท่านได้ทราบว่า ปิดประตูก่อนแป๊บหนึ่ง เราอยากให้ทุกท่านได้ทราบว่าณตอนนี้สกายกำลังรอดูดาวหางฮัลเล่นั่นเอง หลายๆท่านคงจะทราบกันดีว่าในวันนี้ทำไมมันมืดอ่ะอ๋ออยู่นี่ หลายๆท่านก็คงจะทราบกันดีว่าวันนี้วันเสาร์ที่ 21 ตุลาคม พ.ศ. 2565 ใช่ไหมวะ เออ ใช่แหละ <laughs> เป็นวันที่จะมีปรากฏการณ์ดาวหางฮัลเล่นั่นเอง ซึ่งตอนนี้กายก็ออกมาอยู่ที่ระเบียงหอพัก มีแสงไฟรบกวนนิดหน่อย ฮ่าฮ่า ตอนนี้ยังไม่เห็นดาวหางดาวตกสักดวงเลยท่านผู้ชม ซึ่งเห็นดาวไหมก็เห็นนะ แต่ว่ามันออกจะขุ่นมัวนิดหน่อย น่าจะจากสภาพอากาศ จากก้อนเมฆที่อยู่บนท้องฟ้า ซึ่งบดบังทัศนวิสัยในการมอง ถามว่าทำไมมาถ่ายทำไมทั้งที่ไม่มีดาว อ๋อ อยากถ่ายดูเฉยๆ แต่ถึงจะมีดาวหางมาจริงๆ สกายก็ไม่อาจถ่ายทอดให้คนดูได้ดูได้ เพราะว่าด้วยคุณภาพกล้องสุดบัดซบตอนนี้ที่สกายมีมันไม่อาจถ่ายให้ทุกคนเห็นดวงดาวได้ ทุกคนจะเห็นแต่เพียงความมืดมิดบนท้องฟ้าเท่านั้น โอเค ขอจบคลิปไว้ณเวลา 5 ทุ่ม 31 นาที ZGuyBlue ขอลาทุกคนไปก่อน ขอตัวไปดูดาวหางฮัลเล่ก่อนนะทุกคน Have a nice day ขอให้เป็นวันที่ดีนะ แล้วก็ขอให้ทุกคนได้ดูดาวหางกันด้วยนะ ครูใครที่ <coughs> โชคร้ายไม่ได้ดูดาวหางฮัลเล่ก็โอกาสหน้าขอให้ได้ดูแบบสวยๆแบบชัดเจนนะ ขอให้ดูกับคนที่รักนะ <laughs> โอเค บ๊ายบาย